นาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที หัวใจรักพี่บอกเรื่องที่พี่คอยพบเจอ ใจพี่สั่นกล้านานวันไม่ได้มาเจอ คิดถึงเสมอ อยากมาเจอแทบทุกนาที
แสนทรมานผ่านนานวันไม่ได้มาเห็น ดวงจันทร์เพ็ญสีล่องลอยเด่นกลางฟ้าราตรี ก็ยังคิดถึงนางแก้มบางบางฟังในใจพี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดี รำคาญมากไหมคนดี หากแม้พี่เฝ้าเที่ยวมา
อยากเห็นหน้าเจ้าอย่าเบปากไว้ประสงค์จากไอ้ก็เพียงได้พบหน้า เจ้าสิห่างหรือว่าถึงสิห่างอย่าได้ห่างกันไกลคันแม่นใจเรามันได้ก็ทั้งเด้อนอ
ขอเพียงเห็นหน้า เจตนาที่จะทำหวั่นไหว หากว่าน้องมีใครอยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยคนจีบมากมี อย่าจนหรือจะสู้เศรษฐีพี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมา
น้ำใจกล้าเพราะว่าคนละนั้นสบตาเพียงเล็กน้อยก็อยากเจอหัวใจ ผู้อยู่อายมันไปทางอื่นบ่มาเป็นบ่ขอสอยังบ่เห็นคุณค่า
เข็มนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที ผ่านไปหลายปีดูท่าทีน้องยังเฉยเมยในตาพี่สดใส เจ้าซ่อนใครไปสองใจแล้วเอ่ยช่างไม่ขอคำเฉลยถึงเธอจะเย้ยพี่ก็ยังรัก
มาเห็นหน้าก็มีแห้งละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยก็เห็นแววแวว ส่วนนอกนั้นแล้วแต่คนเห็นใจสำหรับคนผู้ชาย ได้แค่มอง ก็บุญแล้ว
องค์ข้าอามาตย์หลอดผู้หนาตาดีกับเป้าเอกรัตน บุรีเป็นหนี้คนบ่ใส่พระองค์ชายเขาเฝ้าพระเจ้าค่ะ
รถสวัสดิ์
มองฉันกับว่าใส่ให้กันได้ไหมครับ
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขที่ไม่แก่เจ้าปิ่นทอง
คุณพระคุ้มครองลูกหลาน
มีเรื่องอะไรเนาะเอิ้นเป็นทองกับน้องออกมาแต่เสาแต่เนาะพระยาค่ะ
คือจังสีเด้อลูกหลานพอเอิญปิ่นทองและทองมาพอมีเรื่องสิปรึกษาเจ้าฟังให้ดีได้อลูกหลาน
พระยาค่ะ
เดี๋ยวนี้พอก็มันเปรียบเสมือนใบเกฟ้าน้ำไก่หวยจากสิไปวันนี้และวันพุงพอก็เลยคิดว่าจะเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นมาแล้วสมควรเสียอภิเษกได้แล้วหรือในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
เรื่องนั้นเป็นทองเองยังบ่ทันคิดดอกพระยาค่ะเสด็จพ่อ
อืม
แต่หม่อมฉันคิดแล้วเด้เพคะ
เอา
สิมาคิดอีหยังเนาะเจ้าของยังเป็นเด็กน้อยอยู่ไหม
เป็นหยังสิคิดบ่ได้เพคะ แต่หม่อมฉันคิดแล้วแม่เพคะ
คิดอีหยังก็ว่าฮะ
พระธิดาคิด
แต่เกียรติจนามันยังมีคู่เลยเพคะ
โอ้แม่น
โอ้ยเนาะบอกอยู่ในเถียงเอาเลยบ่ฮะ คิดว่าอีหยังก็ว่า
ที่แม่ว่าเขียดจะหน้าเป็นหยังคือมีของนี่บ่เพคะ หม่อมฉันก็บ่ฮู้เด้เพคะ
เกียรตินะ
หม่อมฉันคิดว่า
คิดอย่างลูกหลาน
คิดหยังเอาพระธิดาเอา
หม่อมฉันคิดบ่ออกเพคะ
มันหลายมือหลายสลาคิดหยังก็บ่ออกเนาะเอ้ยบ่คือดอกเสด็จพ่อเสด็จพ่อมื้อนี้
อะไร
ลูกมามีแนวสิมาทูลนำสนองพะยะค่ะ
อีอย่างลูกหลานพอองค์หญิงเมื่อไหร่ว่ามา
หม่อมฉันบ่เพคะ
ไอ้บ่แม่นมื้อนี้ดวงอาทิตย์วาวจุฬาดวงไม้กันงามๆแล้วว่าสิขออนุญาตเสด็จพ่อกับเสด็จแม่พระทหารเสนามาทั้งหลายนี่ออกไปแลนวาวอยู่นอกเวียงนอกวังได้บ่พะยะค่ะ
อยากไปแลนวาวว่าที่ลูกหลาน
พะยะค่ะ
ว่าจะได้ลองดูเถอะ
ไปพ่อกับแม่ก็บ่ว่าดอกลูกหลานถ้าออกไปก็อย่าพากันอยู่ค่ำอยู่มืดเด้อลูกเด้อ
โอ้เสด็จแม่ว่างพระไทยใดพระเจ้าค่ะรับรองว่าสั่งแล้วก็สิมาพระเจ้าค่ะ
พะยะค่ะ ก็มาหลอดว่าแล้วล่ะองค์หญิง
เพคะเสด็จพี่
มื้อนี้อากาศดีๆได้ไปน้ำพีบ่น้องหลา
หม่อมฉันว่าสิพาไปไต่กบอยู่เพคะ
ไปจังไหนฝนมาตกเนาะ
ไปหาคนเอาน้ำให้หน้าละเพคะ
มองฉันนั่นเห็นเกย์ไหมคะ
ฮะ
มองฉันเห็นเกย์ไหมคะ
สิว่าไปไต่เกบ่
เกย์โดมน้อยหมดเลย
โอ้ย อันว่าเป็นเกดงน้อยดอกนั่น
เกย์อย่างไรคะ
เกเทา กษันขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปยังค่ะ
ไปสรุปแดดไปนอนกันเลย
ไปค่ะเอามาหลอดปะ
พระเจ้าค่ะไปถ้าเป็นเช่นนั้นพระองค์ทั้งสองก็อย่าลืมพักผ่อนพระวรกาย เดี๋ยวพวกหม่อมฉันกับองค์ชายจะไปหาชักเบาเล่นเบา เพลงนี้ว่าสำหรับผู้หญิงทุกคนที่ชอบหนีผัวมาเที่ยว ใครหนีผัวมาเที่ยวส่งเสียงหน่อย
ฝันไม่ไกลใจเกินร้อยคอยวันที่ตั้งทาง อย่ารอวาสนา บ่งอมือเขาบ่งอเท่าให้นาง บ่ ทางใส่ นน้อง ความเป็นพี่ ที่เคียงขวัญ วอนไปถึงการไกล อย่าเพิ่งไหว สิมา ช่วย ปัญหา สวยยังมี น้อง เงียบๆจะไม่เอาดีเดียว
เยอะเยอะ
อยากเพียงไรถ้าเราใจไม่ไกล สู้เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันเอาดอกนาว่าเราต้องเจอรู้ไว้เถอะเธอว่าฉันนั้นต้องรณีน้ำตาริน พักกันทุกเมื่อ ก้อนเรือ พร้อมก็ ยอมนี้ เอวนี่จึงอยากตั้งต่อเอวนี่จึงอยากตั้งต่อเมื่อได้พี่น้องเจ้านังเงาทางเศร้าๆคือดังตัวใจแท้สายเลือดพ้นที่เวียนหัวหัวเจอโอ้เอ๋ยเอวีซ้ำน้ำร้อนโอ้เอ๋ยอีวีซ้ำน้ำร้อนอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแรงกับแรงใจอายุขอไม่ได้ร่ำรวยอยู่ยิ่งกว่านี้เดี๋ยวพร้อมพี่เขียนไปของหนุนยามมือสเตเสียเหมือนหนึ่งทาง ปัญหามากมายทำร้ายกันช่างมันเราสู้ใครใครก็กลัวเราทนเขาคนดังเรา อย่ามัวตามสู้ทุกอย่างมีเพียงตัวเราตั้งใจสู้เขาคนมากมายและเราบอกกันว่าแดดลมเพนจะเป็นขวัญใจคนจนแดดก็ทนคนเงียบจังเอาอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเจอเธอเธอรัว ต้องเป็นแรงใจ แรงใจยังไง แรงใจยังไงทำแรงใจยังรอไม่ยอมเกิดบ่ไม่ถ้าพี่นางข้าพี่มาพี่นั่งคือแรงใจเอาพี่ใจบ่ไม่ หากพี่ชาย บ่มา มา
ขอบคุณแม่รองด้วยนะครับ ลำลำเรื่อยๆสวยๆก็เขาได้แม่เด้อ ขอบคุณพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจขอสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
โอ้ยนอนายเสียงคนห้องเขาแซวกันมวนเสียงคนห้องเขาแซวกันมวนเขาบวชเตือนกันเมื่ออันตกแต่งดองเห็นแต่น้องเขาคงเพียงหักษาตะพันตั้งหากอยู่โลกนี้ทุกที่มาได้สัมพันธ์หอกันสายนั้นต้องอยู่ทุ่งเจ้า ส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานนับวันซึ่งเราได้เบอร์เรายังเขาเอาคำขอตรงจากขอให้พันประมาณผู้นานหากคนนี้แต่ว่าพี่ก็คิดดีจนได้สตรีเป็นนางของการจะของใจไว้ได้ไม้นั้นเหลือใจคงเสียงตื่นจากไอ้เอาวางให้ต้องไปขอจะได้ฝากตรงถึงด้านเขาเหนือลูกที่ใช้ลงมาจงเถิดนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เถิดเอ่ยนี่เสียงสื่นจากผู้ผิดหวังนักตามเคยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องลำพัน ยามวันเมื่อเห็นเขานั้นโอ้ข้อต่อแขนโอ้น้องแฟนถูกแสนรถยืนรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นเป็นคำชโย เสียงเขาโห่ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเด้อ
เหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่าหยดน้ำสังที่เขานั่งให้การดาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังลังให้นาง จงเป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขีเถิดนาง ทางตัวไอ้พ่อตายตับทางตัวไอ้ไปพ่อตายตับเป็นเมียแต่ทั้งไอ้หัวใจเปลี่ยนกันใจดวงมีนางมีแต่พี่น้องมีมันพันปีห่างบางคนบ่มีใดจึงจะได้ก็จะต้องกันบ่พอกันที่ห้องจะต้องกินจะต้องร่วมน้องคนเดียวรักผมเดียวแห่งเดียวเจ้าเขาบอกมาที่หลังก็ยังใจนะหูเอาเรื่องสุดที่ความเป็นทางผ่านเอาเรื่องสุดที่ความเป็นทางผ่านจะทำล้านเราพี่ขอหอมสมพรเสียงมาตอนจากพี่ขอเกี่ยวปากให้ยิงคนสวยอวยเสียงมาตอน ตีนะบางอ่อนโอ้มอนที่เพื่อหวัง ขอให้รักของน้องคงจีรังเสียงจากผู้ผิดหวังถึงขันทรงบางทีเต้าสุขีส่วนที่นี้ต้องช้ำสวงเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกก็เป็นสักขีจากผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่เป็นของนี้ขาดไปใจดวงน้อยผู้ติดห้อยน้องพันใจดวงน้อยผู้ติดห้อยน้องพารังผู้อ่อนติดจากผู้หวังกับเจ้าพี่มาถึงมันก็ส่งมองแต่ว่ามีไปกูรักไปกูความหัวใจเพิ่นบ่แล้วโอ้ยทาง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครับ
ไปต่อที่ศิลปินเอกรัตนบุรี
ไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยบรรทุกไม่ ที่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แล ปิกอัพคันโกโตโยต้ามางามแท้ มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเช้าแล มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเช้าแล มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกลัง โอดมองเธอกันเจ้าตัวจนหัวแดง ปิกอัพคันโกโตโยต้ามางาม แสงผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ขอบคุณครับ เขามีรถรับส่ง ชมยงลืมสองให้เรา เขามียศมาอวดเป็นตำรวจร้อยตรีมีดาวจบในร้อยหมัดมากมากไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏมอกระชัง น้ำตากูหน่อยน้ำตากูหน่อยก็ยศยง อยากจะมีรถปิกอัพขับเหลือเกิน มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเขาห่างเมินอยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ เฮ้ยเฮ้ย เอาโสดบริสุทธิ์ส่งเสียงดังๆได้แล้ว โอ้ยมีแต่คนซิ่งซิ่ง เขามีรถรับส่ง ชมยงลืมสอนให้เรา เขามียศมาอวดเป็นตำรวจร้อยตรีมีดาวจบในร้อยบัตรบาทมากไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏมอกระเซิง น้ำตากูหน่อยน้ำตากูหน่อยก็ยศยง อยากจะมีรถปิกอัพขับเหลือเกิน มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเขาวางเงินอยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ ขอบคุณครับ
ไปต่อกันที่อุ๋งอิ๋งรัตนพร เยอะเยอะ
เปิดตามาน้องก็ยังงงงบอกตรงๆอายก็คงตกใจก็ย้อนบ่ฮู้ว่าอายเป็นผัวไผคนผู้อายกามใหญ่ๆอึ้ง เชื่อ